เอาเล่นของใหญ่ เล่นของใหญ่แล้วเล่นของใหญ่แล้ว หาเหลี่ยมดีๆก่อน สุดยอด สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเจ้าสุดหล่อเสียงบึ้มนะ KOMATSU PC 210นะ รุ่น 10 MO M0 นี่เจอของแข็งแล้วนะ เจอของแข็งแล้ว จอมพลัง6สูบฮะ ไม่หวั่นอยู่แล้ว ได้ฟันแหลมช่วยด้วยนะครับ ทุ่นแรงได้เยอะเลยนะ ฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็น ทำงานด้วยโหมด power แล้วนะฮะ ดูว่า เราไปเปิดดูคลิปที่แล้วได้ครับ เสียงจะจัดจ้านกว่าเสียงเขาจะจัดจ้านกว่าคลิปที่แล้ว อยากออกไหมฮะหินก้อนนี้ไม่รู้กี่สิบตันไม่รู้ครับเนี่ย แต่มัน ค่อนข้างจะแซะได้แทะได้แทะได้อยู่ครับ มันตากแดดตากฝนมา ปีสองปีมันก็ ร่วนๆอยู่ พอแทะเข้าอยู่ โอ้หล่อจริง สุดยอดดูการแทะหินของเขาฮะ เดือดเดือดอย่างเงี้ยต้องไปดูใกล้ๆเดือดเดือดต้องไปดูใกล้ๆหน่อย เมื่อก่อนบุ้งกี่ทรงนี้มาใหม่ๆดูแปลกตาครับ พอดูไปดูมาหลายๆปีเข้าก็ ชินตาก็ดูสวยไปซะอย่างนั้น นานๆจะได้ถ่ายคลิปพี่โคมาเดือดเจาะดานอย่างนี้ทีนะเจาะหิน นี่ก็น่าจะเป็นจังหวะรอรถบรรทุกเลยครับก็แทะรอไว้ฮะ เสียงนี่มัจจุราชดีๆนี่เอง ดูฮะดุดัน เดือดดุดัน ฟันเดี๋ยวโคตรยาวฮะ หมดไปแล้วนะครับลูกเมื่อกี้ แทะเล็มไปเรื่อยนะแตกไปเรื่อยเลยเห็น โอ้โหใครว่าโคไม่สู้ครับเป็นไงฮะหายไปแล้วก้อนหนึ่ง ตัดกลับมาอีกทีที่หายไปแล้วก้อนหนึ่งก็ก้อนใหญ่ด้วย บุ้งกี่เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเนี่ยครับเพื่องานประมาณนี้เลยลูกรังหินนี่เลยนะครับ แต่เพื่อนๆในกลุ่มหลายคนมาคอมเมนต์นะว่าอย่างนี้มันตักดินไม่ค่อยดีต้านอ่ะจริงเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ สุดยอดจริงๆนะโคฮะผมมันสุหมดเลยนะฮะ กินเกลี้ยงเลยหิน ก้อนที่ตะกายตะกายต้นคลิปไม่ได้เอาไปไหนนะครับตะกายจนหมดเลยนะฮะตะกายค่อยๆหาเหลี่ยมกระเทาะจนแตกหมดนะฮะ นี่ฮะเสียงเมื่อกี้เหมือนจะมีรอบเครื่องที่ วีดขึ้นมาเบี่ยงขึ้นมานั่นคืออาจจะกดปุ่ม power max นะฮะ ตัวเพิ่มพลังนะฮะ ตัวเพิ่มพลังการขุดเพิ่มพลังอาร์มนะ ประมาณ8วิประมาณ เสียงล่อก็จะขึ้นเลยวืดขึ้นมาเลยฮะ ไม่เป็นงานทอยนะ นี่ครับทอยลงตรงนี้เองทำถนนใหม่นะ ใส่เยอะหน่อย ตัวนี้เป็น FM2P นะ380แรงม้าเหมือนกันตัวแรง มาดูเหลี่ยมนี้บ้างฮะเห็นชัดกว่านะ ฟันแหลมอย่างนี้ตะกายตะกายเหลี่ยมตะกายอย่างนี้นี่ผมว่ากินได้หมดเลยนะครับเนี่ย ลูกนี้ ว่ามันตากแดดตากฝนมาหลายปีแล้ว เอาละ โอ้โหโชว์พลังแล้ว เอาเล่นของใหญ่ เล่นของใหญ่เล่นของใหญ่แล้ว หาเหลี่ยมดีๆก่อน สุดยอด บูแล้วบูแล้วบูแล้วฮะ โอ้ขับฝีมือครับใจเย็นนะ ใช้แรงเฉื่อยนะ ไม่ใช้กำลังไม่มีการฟาด คนขับนิ่งมากครับ ฝีมือ อ้าวเรื่อง โคตรเดือด โอ้เสียงโคตรกระหึ่มโคตรเพราะ เรียบร้อย380จอมพลังฮะเรียบร้อยเอียงไปแล้วครับ ไม่น่าเอียงได้นะดินที่ถมใหม่ก็เป็นหินนะฮะ แล้วก็ชั้นดินเดิมมันก็แน่นแห้งอยู่ อ้ายา จอมพลัง210มาแล้วครับผม พระเอกมาแล้ว 38นี่ ไม่ได้ไม่ต้องดิ้นเลยนะครับไม่ค่อยสู้หนืดเท่าไหร่344ดีกว่างานเด้งๆอะไรพวกนี้ แต่หลังถนนเนี่ยโห สุดๆนะ38เคลียร์เอาออกมาก่อนนะ เคลียร์ออกมาก่อน แต่จริงดูแล้วเมื่อกี้ผมไปดูว่าติดไม่เยอะครับยังไม่แขวนเลย นะยังไม่แขวนเลยยุบแล้วก็พี่แกก็จอดเลย ไม่ต้องดิ้นนะแบ็คโฮอยู่ใกล้ ระเบิดตูด ระเบิดตูดแบบนี้เคลียร์ยากครับดันก็ลำบากมันถ้าว่าฝาท้ายมันอ้าอยู่เงี้ยเราดันไม่ได้นะครับคดเลยนะครับมันไปค้ำกับพวกดินก็จะคด ถ้ามาไม่มากแบบนี้ก็ ดินมาไม่มากแบบนี้จริงๆก็ค่อยๆตักก็ได้ครับ สัก 4-5 ตักออกไปเสียตักก็ดันท้ายออกไปได้เลย ก็ดูแล้วติดไม่เยอะ ระเบิดตูดแล้วก็ต้องมาเคลียร์ท้ายต่ออีกรอบนะ เคลียร์ท้ายให้ฝาท้ายเขา ไปชิดกับเสาก่อนนะ ดันเลยไม่ได้ครับคดเบี้ยว เสียทรงก็แก้ยากครับ มันมีเรื่องของตำแหน่งหูตำแหน่งปากนกแก้วดัดมั่วซั่วไม่ได้ครับเสียทรงหมด โอเคลงละลงละ โอเคสวย ได้ละนี่ได้แล้วครับ โอเค เอายังโอเคเนี่ยฝาท้ายชิดละได้ละ ไป จอมพลังทั้งสองทั้ง38ทั้ง210นะสกิดเบาๆก็ออกแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้กันนะฮะขอบคุณท่านที่ตามชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว TikTok ก็ทีมงานเพชรไผ่หลิว Official นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนท่านที่รอเสื้อนะฮะเดี๋ยวประมาณภายในเดือนนี้นะอย่างช้าก็เดือนหน้าพฤศจิกายนไม่เกินนี้ เดี๋ยวจะออกมาแล้วนะครับ ก็รอติดตามกันได้นะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ โอ้โหหล่อจริงๆ